ถ่ายเก็บคลิปนี้ไว้นะครับ คุณลงมาแล้วคุณมีอะไรจะคุยไหม
ขอหายใจก่อน
ฮะ
ไปกัน หนูขึ้นพร้อมกับพี่ ใช่
อ่าวันที่แปด
ใช่ แต่ว่าวันนี้พี่ถึงก่อน แต่ร้อยสองคน วันอ๋อ
คุณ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 เห็น ที เค ดี อีกสองคนไหมครับ
สองสองคนเห็นค่ะ
อยู่อยู่ตรงไหน
ตอนตอนที่หนูเห็นนั้นนั่งอยู่ ตรงสักซอกหนึ่งของของระหว่างทางนี่แหละ
<laughs> เลยดู
แต่ว่านั่งอยู่สองคน
เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทางขึ้นภูกระดึงเป็นกำลังใจให้กับสายลุยครับผู้พิชิต ช่วงนี้ช่วงวันที่แปดนะครับขึ้นพร้อมกันวันที่แปด
ใช่
นะครับธันวาคมหกสี่แล้วก็ลงมาวันที่สิบเอ็ดธันวาคม ตอนนี้เรากำลังรอชุดปิดท้ายครับเลดี้สีแดงๆยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวรอแกก่อน ที่ภูกระดึงนะครับ เดินทางขึ้นมาทำคลิปพิชิตยอดภูกระดึงเดินทางจากเชียงใหม่วันที่แปดนะครับธันวาคมหกสี่ วันนี้ครับ ผมขอต้อนรับเรดี้อูดที่สุด ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับสุดยอดผู้พิชิตนะครับภูกระดึงพี่พี่ขึ้นมาไหนนะพี่ วันที่แปดแล้ววะ
ใช่ครับวันที่แปด
ขึ้นที่แปดเนาะขึ้นพร้อมกันเลยวันที่แปดไปขึ้นกี่โมง
ขึ้นประมาณ ประมาณเก้าโมงครับ
พอๆกันแล้วครับผมนะครับก็อันนี้คือหนึ่งในผู้พิชิตนะครับขึ้นมาพร้อมกัน กับช่วงของพวกผม ที เค ดี นะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่คือสภาพตะกี้ยายถอดรองเท้าเดินไปแล้วบอกบ่ไหวบ่ไหวหมดหมด
ยุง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 
เลดี้อูดก็สุดยอดนะครับผมสุดยอดของผมเลดี้อูด
โอ้ย
โอ้ยหมดแข้งขา นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ ผู้พิชิต นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตของภูกระดึงกำลังเดินทางลงมาก็เก็บเป็นบรรยากาศไว้แล้วครับบักครั้งหนึ่งเนาะในชีวิต เราเดินทางมาพิชิตภูกระดึงครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด ธันวาคมหกสี่นะครับเดินทางมาจากเชียงใหม่แปดวันที่แปด นะครับขึ้นเช้าวันที่เก้านอนข้างบนเก้าสิบลงสิบเอ็ด เก็บบรรยากาศไว้นะครับ นี่ครับโอ้ภูกระดึงได้เห็นแล้วครับผมหานละแล้วใจละ เลดี้อูดบอกฉันแล้วใจแล้ว ใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ไปเพนพบเลย
อะไรคือพงพบ
น้ำตกเพนพบไม่ได้เข้าเขาไม่ให้เข้า
ต้องมาหน้าฝน แต่ <laughs> ก่อนจะหน้าฝนขอไปสอนมาลัยก่อน นะครับ นี่ครับบรรยากาศผู้พิชิตโอ้สุดยอดมาก เก็บบรรยากาศไว้นะครับนี่ครับกับที่ภูกระดึง ขอบอกนะเหนื่อยครับคลิปนี้
ป้าไปที่รถได้ยัง
ไปไหน
ไปเอาไปเปลี่ยนรองท้องรองเท้ากัน
กระเป๋ากบมีกุญแจรถอยู่ในกระเป๋า
ฮะ
อยู่ในกระเป๋าสีนั่นน่ะ
เอาไปใส่ทำไมในนั้น
กับอุ้ยบอกว่าเอาใส่เครื่องหมดเลย
อย่ามาตลก
นี่เอาใส่สีเขียวหมดเลยอ่ะตอนนี้ต้องรอลูกหาบอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ากระเป๋าเนี่ย ต้องรอลูกหาบแบกลงมา
กล้วยจริงๆจะเพาะ
Ready อูด
ยุง
มีคนบอกรักก่อนคนนี้
อืมปอกยัก
อ่ะ เห็นมันเฟซบุ๊กจะบล็อก บล็อกห้าวัน ผิดกฎมาตรฐาน ชุมชน บอกรักเยอะเกินไป <laughs> ลูกชายบอกเบื่อ เบื่อเกิน เจอกันอีกครั้งครับสอยมาลัยครับผมแปดเก้าครับ เจอกันสอยมาลัยครับ เราจะไปบอกรักกันอีกทีหนึ่งยอดดอยสอยมาลัยไป พี่อุทยานบอกว่าให้พักฟรีเลยพี่กับข้าวอีกสองมื้อ เดี๋ยวเดินเข้าไปตอนนี้พี่ไปเรากลับเครื่องไปกันเถอะ <laughs> ที่ ผู้ชีพบอกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว ตอนนี้เดินลงมารู้สึกว่าขาฉันหายไปแล้วไม่มีขา
อะไรนึกว่ามีขาสักแปดอันเนี่ยหนักมากเลย
<laughs> ขอบคุณไม้กายสิทธิ์ครับ ขอบคุณไม้กายสิทธิ์ผมรู้เลยว่าไม้นี่โคตรสำคัญเลย นี่ถ้าผมไม่ได้ไอ้สองอันมานี่โหจบข่าว
แหลง
ลงมาถึงบ่ายใช่ไหมบ่ายโมงครึ่งเหรอ
บ่ายโมงสามนาที
บ่ายโมงสามนาที ผมเริ่มออกจากข้างบนมา แปดโมงครึ่ง แปดแปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งสิบสองโมงครึ่งประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดินลงนะครับห้าชั่วโมงกว่าๆ
นะครับ แต่ว่ายังมาไม่หมดนะครับวันนี้นะครับลูกหาบหมายเลขหนึ่งอาจจะหาด้วยกันถึงหกเจ็ดคน
เสร็จเรียบร้อย ก็ จากนี้ไปนะครับเราก็จะไปจุดรับสัมภาระนะครับที่ลูกหาบเขาแบกลงมา
หมายเลขหนึ่งนะครับอาจจะยืน
ตั้งแต่ผมถ่ายเอาไว้นะครับ
แต่เป็นหมายเลขเดียว
ไม่แน่นะครับกระเป๋าอาจจะลงมาก่อนเราก็ได้เพราะว่าลูกหาบนี่ เขาเดินไวมากนะ
ได้สัมภาระที่ยืนอยู่จุดไหนนะครับก็ขอให้เราอยู่บริเวณนั้นนะครับเดี๋ยวเขาจะรวมกันลงมาเอง
เราจะพัก กันตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อทำการรับกระเป๋า
เขาลงมาเขาก็จะมาวางไว้บริเวณเดียวกันนะครับ
ไปเราจะไปรับกระเป๋าก่อนครับ อิ่ม
ในการซื้อขายสัมภาระให้กับนักท่องเที่ยวนะครับดูให้ดีนะครับ
ไป
ของเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันที่มันมีเยอะนะครับสำหรับลูกหาบเรานะครับ ดูน้ำหนักดูชื่อดูหมายเลขนะครับที่สำคัญให้ดูหมายเลขว่าตรงกันไหมนะครับ
นี่ครับนี่คือ
ก่อนจะซื้อขายสัมภาระให้กับผู้ว่าจ้างไปนะครับ
บรรดาผู้พิชิตนะครับ
เพราะว่าของเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันนี่มันมีเยอะนะครับ
เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นี่คือชื่อของทางลูกหาบนะครับ
แต่ให้ดูที่หมายเลขเป็นหลักนะครับดูชื่อดูหมายเลข
ที่เขาแบกเอากระเป๋าเราลงมา
ให้ชัดเจนก่อนก่อนจะซื้อขายสัมภาระให้กับผู้ว่าจ้างไปนะครับ
เราจะต้องมาทำการเช็คนะครับเพื่อทำการรับสัมภาระของเราตรงนี้แหละครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ไม่ใช่กระเป๋าตัวเองขอความกรุณานะครับขอความกรุณานักท่องเที่ยวอย่าหยิบติดมือไปนะครับ
บรรยากาศสดๆเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนนะครับว่ากระเป๋าของเราลงมาถึงแล้วหรือยัง ซึ่งเราทำการฝากกระเป๋าไว้แต่โอ้ตั้งแต่
ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับลูกหาบนะครับวันพรุ่งนี้นะครับคนจะลงเยอะนะครับส่งไปไม่มากครับวันนี้นะครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดถึงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งร้อยหมายเลขนะครับ
หกโมง กว่าๆมาจากวันนี้เยอะ ชุดลูกหาบนะครับเขาก็จะเอากระเป๋านะครับที่ทำการแบกนะครับวางไว้เป็นกองเป็นกองเป็นกองเห็นไหม
ให้ไปรับลงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ท่านก็จะลงเยอะนะครับ
แล้วก็จะมีแท็กสีขาวติดเอาไว้นะครับ
ข้างล่างไม่ต้องเป็นของเราจะตั้งกองไว้ให้นะครับให้ไปรับบนเขาเลยนะครับ
แท็กหนึ่งใบจะอยู่ที่กระเป๋าที่ลูกหาบแบกมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบจะอยู่ที่เรา
หรือว่าใครที่หมายเลขไม่ถึงนะครับ
นะครับได้แต่ข้างบนมาแล้ว
มารอรับข้างล่างก็ได้นะครับเพราะข้างล่างคนก็
หลังจากที่เดินลงมาเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาหากระเป๋าของเราครับว่าอยู่ตรงกองไหน
ยังเยอะอยู่นะครับ
จากนั้นก็ทำการจ่ายเงินครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จ สำหรับการลุยภูกระดึงในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้เดินเดินมา ก็ยังไม่เห็น ถูกไหม เลดี้อูดนะครับกำลังหากระเป๋าก่อน เลดี้เจอไหม
เธอของเราเป็นถุงใหญ่อะน่าจะ
ยังไม่มาเนาะ
สุดท้าย
ครับ คือเส้นทางที่เอาลงมาเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับค่อนข้างเลย ฉะนั้นตอนนี้นะครับ รออย่างเดียวครับรออย่างเดียวหลังจากนะครับเราเดินลงมาถึงเนี่ยชุดลูกหาบเขาลงมาแล้ว กระเป๋านะครับก็จะเดินตามลงมากัน ขนาดเราเดินตัวเปล่านะครับพี่เรายังเจอไปห้าชั่วโมงกว่านะเราเดินตัวเปล่าดูลูกหาบเขาแบกมาดิครับ ร่วมร้อยโลอะ แต่เขาตามหลังเราแป๊บเดียวเอง นี่นะครับภูกระดึงครับ จากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล่อนะครับล่อล่อกระเป๋า ประมาณนี้ เป็นคลิปพิเศษนะครับที่วันนี้ต้อมกระชดำ ที เค ดี Enduro Thailand นะครับเราเดินทางมาจังหวัดเลยเพื่อมาทำการทำคลิป นะครับพิชิต ภูกระดึง กราบขอบคุณเฮียตงด้วยนะครับ นะครับกราบขอบคุณเฮียตงด้วยนะครับกราบขอบคุณตั้มพระรามสองที่ช่วยดูแลประสานงานนะครับให้กับทางเรานะครับเดินทางมา ตั้งแต่เรามาถึงตั้งแต่ออกจากเชียงใหม่มาถึงเลยแหละ นะครับดูแลผมตลอดเลยขอบคุณมากครับ อ่ะบรรยากาศประมาณนี้นะครับ เกือบบ่ายสองโมงนะครับตอนนี้กระเป๋าของเรา นะครับเดินทางลงมาจากยอดดอยมาเป็นที่เรียบร้อย กับพี่ๆนะครับลูกหาบ กับกระเป๋าใบนี้นะครับ โอ้ถ้าไม่มีพี่ๆนี่ตายผมตายอย่างเดียว ครับไม่รู้จะเอาลงมายังไง <laughs> เดี๋ยวนะครับทำการนะครับผม ของเราอยู่ที่ไหนเก้ากิโลนะครับเดี๋ยวรู้กี่บาทว่ากันอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวแกะก่อน นะครับสำหรับพี่น้องที่ จะเดินทางมาเที่ยวภูกระดึงนะครับ น้ำหนักนะครับต่อกิโลสามสิบบาท นะครับที่จะให้ทางพี่ๆลูกหาบทำการแบกขึ้นไปนะครับ ขาขึ้นไปกี่กิโลคูณไปครับนะครับกิโลละสามสิบบาทนะครับใส่ไปกี่กิโลก็คูณไป ขากลับนะครับ ถ้าจะแบกลงมาก็เหมือนเดิมครับชั่งกิโลนะครับคูณเข้าไปเดี๋ยวเราดูครับว่าไอ้ใบนี้ของเรา ไอ้ใบเนี้ยนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายกี่บาทรอสักครู่หนึ่งครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าของเรา ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
เก้าโล
นี่แหละครับเก้าโลครับ
ใบนี้สิบใบนั้นเก้าครับ
อ่านี่เก้ากิโลเช็คก่อนนะครับ
เช็คก่อนครับเช็ค
เช็คก่อนครับเพื่อความชัวร์ครับ
ครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ครับอ่า ศูนย์สาม
กินนั้นบ่
เรียกว่ามาลูกบ่ โอ้สองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลสองร้อยเจ็ดสิบ
ก็สำหรับค่าใช้จ่ายสำหรับถุงนี้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับเก้ากิโล
ผู้หาบมันงงครับ
ลูกหามงงครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมถูกต้องนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมก็
ครับผม ครับโอกาสหน้ามาอีกนะครับ
ครับโอกาสหน้าได้กลับมาใหม่นะครับก็
ครับเอ่อลูกหาบลูกหาบ
เก้ากิโล
เด็ดสีกับลูกหาบสังคมมาพบเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท เอาเถอะพี่หนักไม่ไหว นะครับลำพังเราเดินตัวเปล่ามาก็จะโอ้โห หลังจะลั่นเลยครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับแล้วกระเป๋าเสร็จไปที่เรียบร้อยไปเราจะเดินทางต่อเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปนครไทยต่อนะครับเรามีงานนครไทยตอนเย็นนะครับมีชุดนครไทยรออยู่ นะครับเดี๋ยวทำการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวขากลับเราจะกลับเส้นวังสะพุงครับเราจะไปออกนครไทยไป ลุย